เพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ อันกล้องก็จักสิหยุดหน้าหยุดหลัง อันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาทักทายเนาะสำหรับบ้านเนาะบ้านน้อยหลังที่สามของป้าไก่เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะ เมอรี่คริสต์มาสทุกท่านนะคะ ขอให้ เพื่อนๆอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ แล้วก็ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หลายๆครอบครัวที่เป็นต่างชาติเนาะ ก็มีความสุขในวันคริสต์มาสเนาะ เอ่อ พรุ่งนี้เขาก็จะทานแบบ ทานเหมือนวันนี้เย็นเนี้ย แล้วก็ช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าป้าไก่ก็กำลังจะคุยๆกับแกอยู่ว่า เราจะต้องไปเยี่ยมพ่อแล้วนะอะไรเงี้ย กินน้ำบักพร้าวมื้อนี้นะ สิอัดคลิปลงบ้านหลังที่สาม เพราะว่าหยัง เพราะว่าป้าไก่นั่น ลองเอาลายน้ำไปใส่ตรงหม้องปรับแต่งช่องอะ หมายถึงว่าด้านหลังอะนะที่ว่าเขาให้เรา เอ่อเปลี่ยนชื่อ ใส่รูปอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันจะมี ลายน้ำให้เราใส่ด้วย ตัวป้าไก่เองอยากรู้ว่า สมมติว่าเขาอัดคลิปจักสามนาทีอะไป จักสามนาที เราก็จะมันจะมีสามปุ่มให้เราเลือกนะคะว่า เอ่อลายน้ำจะขึ้นตอนท้ายตอนคลิปใกล้จบ อันที่สองนี่จะ อะไรสักอย่างนี่แหละอันที่สามก็คือ ขึ้นขึ้นตั้งแต่ต้นคลิปคือตลอดอะขึ้นตลอดอะประมาณนั้นอะ ป้าไก่เอาอันที่สาม ป้าไก่อยากลองเบิ่งว่า เออมันมีลายน้ำอีหยังบ่เพราะว่า หลายๆลายน้ำที่เราลงไปเนี่ยคือเรา เราทำลายน้ำแยกออกมาเสร็จแล้วเราเวลาเราตัดต่อเราก็ดึงลายน้ำเข้าไปใน เอ่อวิดีโอของเราอะไรประมาณนี้ค่ะแต่อันนี้ไม่ต้อง อันนี้เราใส่ไป รูปลายน้ำของเราใส่อัปโหลดเข้าไปในหลังบ้านเลย ดูซิว่า มันจะขึ้นไหมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ป้าไก่ลองทำดูไม่เคยทำนะคะนอกจากว่าจะไปตัดต่อแล้วใส่ลายน้ำเองอะไรประมาณเนี้ย พี่น้องกินน้ำหลายจนท้องอึงลึงคือจังคนมีลูกนี่ล่ะ น้ำส้ม น้ำมะพร้าว น้ำโอวัลตินโอวัลตินนี่จะต้มนมนมจืดแล้วก็ใส่โอวัลตินสำเร็จรูปอะ ลงไปซองครึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหพี่น้อง เป็นอึงลืงอึงลืงอยู่ ก็นี่แหละพี่น้อง ก็เลยมามาลองอัดคลิปเบิ่งจักสามนาทีกว่าเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อ กะขอให้เพื่อนมีความสุขกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ป้าไก่ก็มาพักผ่อนอยู่ที่ไทยก็เกือบเดือนแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบหกนี่ก็ครบครบเดือน ครบหนึ่งเดือนเนาะ ก็ ยังไม่ไปไหนมาไหนหรอกค่ะ ก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่ตามประสาพี่น้องเอ้ย อยู่ตามประสาครอบครัวบ้านหลังน้อยๆ บ้านหลังน้อยๆ ถ้าเราเข้าใจกัน เรามีความสุข เราคุยกันทุกเรื่องที่เราต้องคุย มันก็จะมีความสุขนะคะเพื่อนๆ มันก็ หลายๆ หลายๆคนก็ว่า เออ มีบ้านหลังใหญ่โต มีเงินเยอะ เขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ถ้าเรา เราอยู่แบบเล็กๆน้อยๆขนาดเนี้ย เรา เราอยู่แบบอบอุ่น เราก็ต้องสอนลูกเราบอกลูกเราบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะ มีเงินให้เขาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่นะคะ เราก็ประหยัดเท่าที่เราทำได้ เพราะว่าเราจะต้องดูแลซื้อเสื้อผ้ารองเท้า กิจกรรมต่างๆนานาเพื่อที่ให้เขาเจริญเติบโตไปในวันข้างหน้า จนกว่าเขาจะบรรลุนิติภาวะนะคะ ว่าเออช่วยเหลือตัวเองได้นะ เออหรือเขาอายุสิบแปดแล้วแต่เขายังไม่มีครอบครัวแยกออกไปเขาก็อาจจะยังอยู่กับพ่อแม่ก่อนก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ อันนี้แค่พูดแล้วก็สมมุติขึ้นเองนะคะเพื่อนๆ แต่ต่างชาติเขาจะเลี้ยงลูกแบบว่า โตขึ้นจะต้องรีบไปหางานทำช่วยเหลือตัวเองให้ได้นู่นนี่นั่น จะสอนสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูแลตัวเอง ก็การเลี้ยงการดูแลก็จะแตกต่างกับบ้านเราเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างเราเราก็คิดถึงแต่พ่อแม่พี่น้องเราว่าเราเอออยากช่วยเหลือเขานู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ได้ช่วย แต่ถ้าเราพอมีเราก็อาจจะแบ่งปันกันบ้าง เพราะการแบ่งปันหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพื่อนๆ เป็นการสะสมบุญ ไปในวันข้างหน้าเนาะ ถือว่าเป็นการสะสมบุญเนาะ สิ่งไหนที่ดีก็ทำไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ขอขอแค่ห้า ห้านาทีพอนะคะเพื่อนลอง sample ดูค่ะว่าอัปโหลดลงไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ก็จะบ่นไปเรื่อยตามภาษาเหมือนเดิมค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย